สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลัญญา สหวงศ์วัฒนา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยอง วัดตรีรัตนารามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณปภัส ยุวัฒนา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยอง วัดตรีรัตนารามค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกคนมาเที่ยวที่
ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองค่ะ
พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นโครงการป่าในเมือง และเป็นอัญมณีหนึ่งเดียวในจังหวัดระยองอีกด้วยค่ะ
Wow! If you are ready, let's go and see how beautiful the mangrove forest of Rayong are. And why is it called Big Lux in the city center? Ranya, are you ready?
Sure, I'm ready.
Let's go! Yay! ป่าชายเลน พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางธรรมชาติ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้ผู้คนได้มาศึกษาหาความรู้
Amy, are you wondering how important mangrove forests are to us? So why do we need to conserve mangrove forests?
Mangrove forests are valuable resources to humans and the environment. They serve as a source of energy and food for a wide variety of marine animals, and importantly help maintain balanced coastal ecosystem.
และทุกคนล่ะคะ เคยสงสัยไหมว่าป่าชายเลนมีความสำคัญกับเราอย่างไร และทำไมเราจึงต้องอนุรักษ์ป่าชายเลน พวกเราสองคนมีคำตอบให้กับทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ป่าชายเลนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าและมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เป็นทั้งแหล่งอาหารและที่หลบภัยของสัตว์น้ำนานาชนิด ช่วยรักษาระบบนิเวศให้เกิดความสมดุลและช่วยปกป้องชีวิตของประชาชนบริเวณชายฝั่งให้เกิดความปลอดภัย และยังช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ เพิ่มปริมาณออกซิเจนอีกด้วยค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ป่าชายเลน พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองค่ะ ถ้าใครมีโอกาสต้องมาเที่ยวที่นี่ให้ได้เลยนะคะ ใช่ไหมเอมี่
ใช่แล้วจ้า เพราะป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง คือป่าในเมืองขนาดใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใจกลางเมือง อยู่ติดทะเล มีแม่น้ำและจุดชมวิว สวยงามมากๆเลยค่ะ
และที่สำคัญเลยนะคะ ที่นี่ยังมีกิจกรรมล่องเรือรอบเกาะพระเจดีย์กลางน้ำและยังมีสะพานที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ สดชื่นสุดๆไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ป่าใหญ่สะพานเด่นเห็นธรรมชาติ ต้องที่นี่เลยค่ะ ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองค่ะ บ๊ายบาย